ลิเดียกลับมาทวงคืนบัลลังก์ สวยพุ่ง หุ่นเป๊ะ แถมร้องเพลงเพราะเว่อร์ กลับมาทวงบัลลังก์แล้วสำหรับคุณแม่ลูกสามสุดสตรอง ลิเดีย ศรัณย์รัชต์ ภรรยาสุดที่รักของแมทธิว ดีน หลังจากให้กำเนิดลูกชายคนเล็ก น้องดีออน แม่ก็เบรกรับงาน ปั๊มนม เลี้ยงลูกอยู่บ้านวนไป แต่ช่วงนี้นอกจากจะกลับมาฟิตหุ่นกู้ร่างเดิมแล้ว แม่เริ่มกลับมารับงานมากขึ้น ทั้งออกอีเวนต์ ทั้งร้องเพลง และต้องบอกเลยว่าแม่สวยแซ่บ หุ่นเฟิร์มเริ่มคืนร่างแล้ว แฟนๆ ต่างกดไลค์ คอมเมนต์ชื่นชมมากมาย